รายการ Computertoday จัดทำและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ควบคุมรายการโดยดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้ดำเนินรายการพรชัย จันทระสุภแสง
คลิกเดียวรู้เรื่องคอม รายการ Computertoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทุกวันพุธ 19:30 น.ถึง 20 น.โดยทีมงาน AR Information and Publication อย่าลืมคลิกใจให้มาตรงกัน ที่วิทยุราชมงคล FM 89.5 MHz
Cyber.
อยากโหลดไฟล์เร็วๆอ่ะทำไงอ่ะ
อ่าน Computer Today
ตายแล้วเครื่องโดนเวลาทำยังไงดีคะ
อ่าน Computer Today
และถ้าอยากทำ Presentation เก๋ๆ อยากรู้ด้วย Google
ก็ต้องอ่าน Computer Today
พี่ครับหาปุ่มเปิดคอมไม่เจอ
รีบไปอ่านเลยนะ Computer Today Computer Today นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่ายอ่านได้ทุกคนทุก 15 วันบนแผงทั่วประเทศ
กี่เหตุผลอะไรมากมายที่ทำให้เราไม่ควรรักกัน แต่ว่าฉันเองไม่สนใจ ขอฟังตัวเองเท่านั้น มันอยากจะรักเธอ แม้ต้องเจอเรื่องราวอะไรก็ตาม แต่หัวใจยังสั่นยังยืนยัน อาจไม่เห็นทางเดินเข้าไปข้างในจิตใจของเธอ แต่ว่าฉันเองไม่ท้อใจ ขอทุ่มเทไปอย่างนั้น ไม่อยากจะรักใคร แม้ว่าเธอไม่มองกลับมาก็ตาม จะขอพยายามด้วยชีวิต จะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร หมดชีวิตฉันให้เธอก็ยังน้อยไป จะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจ ทุกสิ่ง ทุกความหมายคำว่ารัก จากฉันคนนี้ ต่างเพียงใดถ้าเราเข้าใจ และมีอะไรข้างในเหมือนกัน อาจจะยากเย็นแต่สักวันฝันคงเป็นจริงใช่ไหม สิทธิ์อาจเป็นของเธอ หัวใจเธอเลือกทางที่เธอมั่นใจ ส่วนฉันจะรอไป อยู่อย่างนี้ จะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร หมดชีวิตฉันให้เธอก็ยังน้อยไป จะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจ ทุกสิ่ง ทุกความหมายในคำว่ารัก จากฉันคนนี้ จะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร หมดชีวิตฉันให้เธอก็ยังน้อยไป จะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจ ทุกสิ่ง ทุกความหมายในคำว่ารัก จากฉันคนนี้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Computer Today นะครับ วันนี้ผมบก.มิงนะครับ รับหน้าที่ทุกๆวันพุธนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันพุธที่เรียกว่าเกือบจะสิ้นเดือน <laughs> เกือบจะสิ้นเดือนนะ ซึ่งเข้าใจว่าหลายๆคนนะครับ ก็น่าจะได้รับเงินเดือนกันวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่า บางบริษัทจะมีการให้แตะเอี่ยเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า <laughs> ปีใหม่จีนกำลังจะมาถึงนะเพราะฉะนั้นอย่างของพี่มิ้งเองเนี่ยพรุ่งนี้ทำงานเป็นวันสุดท้ายของเดือนส่วน31หยุดนะฮะหยุดเป็นวันหยุดนะแปลกใช่ไหมบริษัทพี่มิ้งหยุดตรุษจีน <laughs> แปลกมากนะฮะก็ เอาเป็นว่าสิ้นเดือนแล้วพอจะได้รับเงินเดือนใหม่เนี่ยเราก็คงจะมีความกระปี้กระเป๋าในการที่จะดำรงชีวิตแต่ยังไงก็ใช้จ่ายเงินอย่างเขาเรียกอย่างมีสติอย่าสุรุ่ยสุร่ายนะครับเดี๋ยวพอถึงกลางๆเดือนไม่มีตังค์แล้วจะมานั่งแบบเครียดและวิตกจริตกันมากเกินไปนะครับวันนี้เราเริ่มต้นกับเพลงเพราะๆนะฮะ ซึ่งเท่าที่จำได้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องสามีทางช่อง3นะฮะชื่อเพลงว่ารักเธอทั้งชีวิตนะฮะชื่อเพลงก็บอกอยู่แล้วว่ามันมีความหมายดีนะฮะอันนี้ก็เป็นเพลงสบายๆที่เรามาเริ่มประเดิมในรายการวันพุธวันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า พี่มิ้งเตรียมข้อมูลดีๆที่จะมาเล่ามานำเสนออยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาโหมดที่เน้นเรื่องของการตอบคำถามนะฮะต้องบอกว่าในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยล้างลาเรื่องราวของการตอบคำถามเนี่ยไปนานพอสมควรนะฮะหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้พี่มิ้งไม่ค่อยมาตอบในช่วงเดือน2เดือนนี้คำตอบง่ายๆเลยก็คือว่าหลังๆเนี่ยคำถามเริ่มจะซ้ำๆ เริ่มคำถามที่ส่งมาเนี่ยมันเริ่มคล้ายๆเดิมเหมือนกับว่าเอ๊ะเรามาจัดทุกวันพุธเนี่ยเราก็ตอบเรื่องเดิมๆคล้ายๆเดิมมากเกินไปเดี๋ยวคนฟังคนอื่นจะเบื่อนะก็เลยขอเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่าเรื่องราวอัปเดตเทรนด์ต่างๆกันไปบ้างนะครับซึ่งวันนี้นะครับเท่าที่ดูก็มีคำถามหลายๆคำถามที่น่าสนใจส่งเข้ามาในช่วงเนี่ยประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาพี่มิ้งก็เลยถือโอกาสวันพุธนี้นะครับมา เล่ามาอธิบายแล้วก็มาไขข้อข้องใจกันว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจและน่าที่จะรับรู้กันบ้างนะครับ <coughs> สำหรับช่องทางในการที่จะส่งคำถามเข้ามาตอนนี้ก็มีหลายช่องทางนะครับจะส่งมาทางอีเมลก็ได้ก็ส่งมาที่ ctm@arip.co.th นะฮะ c cat t thailand m man @arip.co.th นะฮะอันนั้นคือช่องทางทางอีเมลหรือว่าจะไปโพสต์คำถามเอาไว้ใน Facebook ก็ได้นะครับไปที่ www.facebook.com/comtoday นะฮะใช้คำว่า /comtoday ตรงตัวเลยนะฮะหรือ ช่องทางอื่นก็ได้นะหรือจะไปโพสต์คำถามไว้ในเว็บไซต์ arip.co.th ก็ได้นะครับก่อนหน้านี้เราจะเน้นให้ไปโพสต์ที่ comtodaymac.com นะฮะตอนนี้ย้ายที่ทำการ รวมศูนย์ไว้ที่ www.arip.co.th นะครับก็สามารถที่จะส่งเข้ามาหลากหลายช่องทางนะครับบางคนก็มีการแอบมาถามใน Facebook พี่มิ้งเหมือนกัน ก็ได้นะจะถามตรงนั้นก็ได้แต่จริงๆแล้วถ้าจะให้สะดวกไปที่ /comtoday จะสะดวกกว่าแต่ถ้าอยากจะพูดคุยอยากจะทักทายพี่มิ้งก็สามารถที่จะ ask เข้า facebook.com นะครับ /minkcomtoday นะครับ mink แล้วก็ com แล้วก็ today ตรงตัวเลยนะส่งเข้าไปได้นะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ถามเข้ามาตอบได้ก็ตอบทันทีแต่ถ้าตอบไม่ได้นี่รบกวนขอเวลาไปหาข้อมูลนิดนึงนะคะส่วนใครที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับพี่มิ้งตอนนี้ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับที่หมายเลข 026645373-75 นะครับ 026645373-75 นะฮะ ช่องทางเยอะฮะแค่พูดช่องทางก็เหนื่อยแหละ <laughs> ครึ่งรายการพอดีนะวันนี้เสียงอาจจะดูอ่อนล้านิดนึงนะครับเพราะว่าตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นวันของการเดินทางไม่ได้ไปซื้อของมาไหว้เจ้าวันตรุษจีนนะฮะ <laughs> ไม่ใช่วันนี้พี่มิ้งเดินทางไปหาลูกค้าหลายๆที่ไปแบบข้ามจังหวัดเลยฮะตอนเช้าไปสมุทรปราการตอนบ่ายก็ไปนนทบุรีข้ามไปข้ามมาแรงหมดเลยวันนี้ <laughs> มาดูคำถามดีกว่านะครับคำถามแรกนะครับเป็นคำถามที่ส่งเข้ามาทาง Facebook นะครับถามมาว่า เดี๋ยวเลื่อนก่อน อุ้ยขึ้นมาทำไมตกใจ นะน้องคุณท่านนี้เขาถามมาว่า ตอนนี้ผมกำลังจะซื้อ Canon Pixma MG 6470 แต่หาซื้อไม่มีเลยครับเห็นโฆษณาตั้งแต่ปลายปีแล้วงงจังเลยนะงงจังเลยนะ ก็เท่าที่พูดคุยกันทาง Facebook พี่มิ้งก็ถามไปหลายคำถามเห็นบอกว่าไปดูมาทุกช็อปทุกร้านแล้วนะครับก็ตรงนี้เท่าที่พี่มิ้งเข้าใจอาจจะเพราะว่า ช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยปกติ <laughs> การปล่อยสินค้าออกจากสต็อกอาจจะไม่เยอะนักเพราะฉะนั้นพอเอาไปวางขายอาจจะหมดแล้วก็ได้นะของอาจจะไม่พอยังไงเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามกับทาง Canon ดีกว่าพอดีเนี่ยส่งเข้ามาช้าไปนิดนึงนะเมื่อวานนี้เพิ่งเจอไปทานข้าวกับน้อง <laughs> น้องทีมงาน ที่เขาดูแลในเรื่องนี้ของ Canon เพิ่งไปทานข้าวกันรู้จักกันนะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่มิ้งโทรแล้วเดี๋ยวจะโพสต์คำถามกลับไปที่ Facebook ให้นะครับนะอ่ะมาดูคำถามถัดไปคำถามจาก Facebook เหมือนกันนะอันนี้มายาวนะฮะน้องธนาครนะ ชุดน้องนี้เอ็กมากเลย <laughs> ใน Facebook รูปเอ็กมากนะอ่ะเขาบอกว่า ขอถามไว้เผื่อก่อนแล้วกันนะครับพี่สะดวกตอบหรือไม่ตอบตอนไหนก็แล้วแต่นะส่งคำถามไว้แล้วนะครับเขาบอกว่า เป็นคำถามเกี่ยวกับ IT เป็นข้อๆนะครับถ้าเยอะไปต้องขอโทษด้วยพอดีเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับคอมถามเยอะคงไม่ว่าผมนะครับถ้าพี่ๆทำทีมงานสะดวกตอนไหนได้ก็ตอบตอนนั้นเลยนะอ่ะมาดูคำถามแรกนะเขาถามมาว่า หนัง อะไรเนี่ยหนังหลายไฟล์นามสกุล แต่พอเปิดในโปรแกรมดูหนังซึ่งโปรแกรมที่มีก็เช่น GOM Windows Media Real Player นะ Windows Media Player ไม่ใช่ Real Player <laughs> ซึ่งก่อนจะโหลดมาเห็นในโปรแกรมแจ้งว่าดูหนังได้ครบทุกนามสกุลแต่พอเปิดหนังบางเรื่องดูไม่ได้ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรครับอ๋ออ่ะ <coughs> เอาอันแรกก่อน Windows Media Player เนี่ยเป็นโปรแกรมที่แถมมากับ Microsoft Windows เพราะฉะนั้นก็จะเปิดได้กับแพลตฟอร์มมาตรฐานทั่วไปอันนี้เปิดได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเจอนามสกุลแปลกๆประหลาดๆเนี่ยอาจจะเปิดไม่ได้นะฮะสำหรับตัว GOM นะ GOM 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 ที่มีไอคอนโลโก้เป็นรูปตีนหมี <laughs> ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าเปิดได้ทุกนามสกุลแต่ต้องบอกว่าคำว่าทุกนามสกุลก็คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเปิดไม่ได้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องไปโหลดโปรแกรมเสริมหรือว่าเรียกว่า codec เนี่ยผ่าน เว็บอินเทอร์เน็ตพอคือ connect เลยมันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดปุ๊บมาติดตั้งเพิ่มเข้าไปเราถึงจะสามารถที่จะดูไฟล์หนังตรงนี้ได้นะครับก็พูดง่ายๆว่าดูได้หมดแต่บางครั้งถ้าดูไม่ได้เนี่ยอาจจะเพราะว่ามันเป็นของประหลาดมากก็เลยต้องมีการติดตั้งโปรแกรมเสริมเข้าไปนะคำถามที่2ต่อจากข้อ1นะครับถ้าต้องการแปลงไฟล์ให้เหมือนกันหมดสกุลไหนดีกว่ากันครับสกุลไหนแตกต่างกันอย่างไรและมีโปรแกรมแปลงไฟล์แบบเข้าใจง่ายหรือเวอร์ชั่นไทยเปล่าครับเพราะผมแปลงไฟล์ไม่เป็นเหมือนกันครับ ถ้าเอาแบบนามสกุลทั่วไปนะ นามสกุลทั่วไปพี่มิ้งคิดว่า MPEG-4 <laughs> เป็นอะไรที่ฮอตฮิตและก็ใช้กันง่ายที่สุดเปิดได้เกือบทุกโปรแกรมทุกแอปเลยเพราะว่ามันเป็น format มาตรฐานนะครับส่วน โปรแกรมที่ใช้ในการแปลงไฟล์เนี่ยถ้าเอาแบบง่ายๆนะเขาใช้กันเยอะๆเนี่ยก็น่าจะเป็น Format Factory นะฮะโหลดฟรีนะฮะลอง search ใน Google นะแล้วพิมพ์คำว่า Format Factory Factory ที่แปลว่าโรงงานนี่แหละ search เอาไปแล้วเขียนอาจจะมีคำว่าเคาะแล้วก็คำว่าดาวน์โหลดนิดนึงนะดาวน์โหลดมาปุ๊บก็ติดตั้งเข้าไปการใช้งานจะไม่ยากเพราะว่า โปรแกรมพวกนี้มันจะให้เราเลือกว่าเราจะ format เป็นเอาไปใช้กับ device อะไรเป็น MP เป็นเสียงเป็นคลิปวิดีโอเป็นอะไรนะฮะแล้วในแต่ละหมวดเช่นถ้าเป็น ตัวเสียงเนี่ยก็จะมาเลือกว่าจะเอาเป็นแบบนามสกุลประเภทไหนนะเราก็ลองเลือกดูส่วนใหญ่ ถ้าแบบอย่าไปคิดอะไรมากนะนามสกุลฮอตฮิตมักจะอยู่ข้างบน <laughs> นะเลือกจากบนๆเนี่ยจะใช้งานได้นะก็ลองดูนะฮะ ข้อ 3 เยอะฮะมีอีกเยอะข้อ 3หากต้องการจะปรับเสียงเพลงที่เราเปิดให้เท่ากันทุกเพลงเพราะบางเพลงดังบ้างเบาบ้างสามารถทำได้ไหมครับ โอ้ทำได้แน่นอนครับมีโปรแกรมที่ใช้ในการแปลงอะไรพวกนี้อยู่เยอะเลยอยู่เยอะเลยนะฮะถ้าจำไม่ผิดจะมีอะไรนะ จริงๆแล้ว search ใน Google ก็ได้นะ search ว่าหาซอฟต์แวร์ปรับเสียงความดังเบาของเพลงให้เท่ากันแต่เท่าที่พี่มิ้งเคยใช้นะ มันก็ ปรับได้ระดับหนึ่งมันก็คงจะไม่ได้ถึงขนาดแบบทำให้มันเท่ากันได้หมดเป๊ะนะฮะยังไงก็ต้องมา mix กันอีกทีหนึ่ง ข้อ 4 คอมมันขึ้นว่า your computer might be at risk no firewall is turned on fix this problem และที่สำคัญนะน่าจะเกิดจากที่ผมซื้อ external hard disk ของ Toshiba มา backup หรือเปล่าอ๋ออันนี้เขาตั้งสมมติฐานนะไม่แน่ใจเหมือนกันพอหลังจากที่ backup ซึ่งก็ไม่รู้ว่า backup สมบูรณ์หรือเปล่ามันก็มีข้อความอันนี้ขึ้นมาพร้อมกับมีเสียงดังติ๊ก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 จาก PC ทิ้งช่วงห่างกันแค่ไม่กี่วินาทีแล้วก็ดังแบบนี้ไปเรื่อยทุกๆครั้งที่เปิดเครื่องไม่ทราบว่าต้องทำยังไงYour computer might be rich no file จริงๆแล้วเนี่ย มันขึ้นอันนี้มันเหมือนกับว่า มันมีไวรัส <laughs> อะไรประมาณนั้นนะเท่าที่อ่านเพราะว่า เหมือนมันไม่เชิงมีไวรัสต้องบอกว่าเขากำลังเป็นคำเตือนว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย มันมีการปิดในส่วนของ firewall ซึ่งเป็นตัวป้องกันพวกตัวไวรัสตัว หนอนตัวอะไรต่างๆเข้ามาบุกรุกในเครื่องเรานะเขาก็เลยบอกเหมือนกับมันมีปัญหานะควรจะเช็คที่สำคัญซึ่ง ถ้าถามว่าเกี่ยวกับ hard disk external หรือเปล่าที่ซื้อมาไม่น่าจะเกี่ยวนะมันคนละ error กัน <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวแล้วที่บอกว่ามีเสียงติ๊กติ๊กติ๊กจากตัว PC อันนี้น่าคิดนะ แสดงว่า เรียกว่าอะไรเดียฮาร์ดดิสก์ของเครื่องน้องเนี่ยอาจจะเริ่มมีปัญหา <laughs> รีบไปหาโปรแกรมมาตรวจสอบสภาพฮาร์ดดิสก์นะฮะสแกนดูว่ามันมี bad sector มี error หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามี bad sector หรือมี error เนี่ยอาจจะเป็นอาการที่บอกว่าอีกในไม่ช้าฮาร์ดดิสก์ตัวนี้จะพังนะแต่ก็ถูกแล้วนะครับที่น้องไปซื้อฮาร์ดดิสก์ external เนี่ยมา backup ข้อมูลเพราะว่า เวลาเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยข้อมูลสำคัญก็ยังอยู่นะฮะ ข้อ 5 อยากทำความสะอาดเครื่อง PC อะครับตั้งแต่ซื้อมาหลายปีก่อนไม่กล้าแตะไม่กล้าแกะเพราะกลัวไฟจะดูดเวลาเปิดคอมตัวไปโดน CPU หลายครั้งที่ไฟจะแป๊บๆโดนตัวครับแค่รู้สึกนะ ว่าฝุ่นภายในน่าจะเยอะจะทำยังไงดีก็ เปิดได้ครับไม่ได้อันตรายอะไรนะฮะก็ใช้ไขควงไขน็อตออกมาเปิดเคสออกมาก็อาจจะทำความสะอาดแบบง่ายๆปัดฝุ่นนิดหน่อยแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของสายไฟหรือว่า พวกอุปกรณ์มันอาจจะหลุดได้เพราะฉะนั้นเวลาจะปัดเนี่ยอย่าปัดแรงไม่ควรจะใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดบางคนเนี่ยอุ๊ยอยากแย่เยอะเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดฟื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 ดเลยเนี่ยอันตรายมากนะครับอาจจะดูดพวกอุปกรณ์บางอย่างหลุดไปเพราะฉะนั้นแนะนำว่าไปหาแปรงเหมือนพู่กันก็ได้พู่กันระบายสีอันแบบแปรงทาสีอันเล็กๆเนี่ยมาค่อยๆปัดปัดปัดออกนะฮะก็จะช่วยทำความสะอาดเครื่องภายในเครื่องได้นะฮะเสร็จแล้ว กรณีที่น้องถามว่าบางทีมือหรือว่าตัวไปโดนเคสแล้วมันมีไฟแป๊บๆเนี่ยก็ เป็นเรื่องปกตินะบางทีไม่ต้องไปเคสคอมพิวเตอร์หรอกฮะอากาศเราหนาวๆแห้งๆเนี่ยเราไปแตะประตูเนี่ยไฟมันยังช็อต spark เป็นไฟฟ้าสถิตได้เหมือนกันก็มีโอกาสนะฮะแต่ถ้าเกิด อากาศปกติแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นไฟแป๊บๆเหมือนไฟช็อตบ่อยๆเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าพวกนี้ มันก็ sensitive นะซึ่งเขาก็เลยแนะนำว่าเวลาใช้ปลั๊กไฟเนี่ยควรจะมีตัวสายดินสังเกตเวลาปลั๊กไฟเนี่ยมันจะมี3ขาบางคนก็อุ้ยเกะกะไปหักไอ้ขาที่เป็นสายดินทิ้ง <laughs> แล้วก็เสียบปลั๊กใช้งานได้แต่ว่ามันจะไม่มีสายดินในการป้องกันไฟดูดนะก็ต้องใช้ตรงนั้นด้วยสายดินนะ ข้อ 6 ไม่ค่อยรู้อะไรเลยครับอะไรในเครื่องที่สมควรลบได้บ้างตอนนี้มีโปรแกรมไปตู้ PC นะ PU <laughs> จริงๆ PC Faster แต่ไม่รู้ว่าจะลบได้หรือหมดหรือเปล่ามีวิธีเช็คยังไงครับว่าอันไหนจะลบได้และอันไหนไม่น่าจะลบบ้างโอ้อันนี้ตอบยากนะก็ ต้องอาศัยประสบการณ์นะฮะว่าอะไรควรจะลบหรือไม่ควรลบยังไงถ้าไม่ชัวร์ไม่มั่นใจเนี่ยแนะนำว่าปรึกษาผู้รู้จะดีกว่านะครับเพราะว่าการใช้ซอฟต์แวร์ไม่ว่าจะเป็นไปตู้ PC Faster หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเคลียร์ให้เราได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะเคลียร์เฉพาะส่วนที่เป็นพวกของที่เป็นขยะเป็นอะไรพวกนี้แต่มันอาจจะมีในส่วนของพวกไฟล์เพลงไฟล์หนังไฟล์โปรแกรมที่ เรียกว่าอะไรเดีย มันใช้งานได้ แต่ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ในเครื่องเราก็อาจจะเก็บไว้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะฮะอันนี้ก็ต้องไปลบเองนะถึงจะชัวร์สุดเพราะฉะนั้น ในส่วนของรูปหรือหนังของเพลงพี่มิ้งเชื่อว่าเราลบเองได้เพราะเรารู้ว่าอันนี้เราไม่ดูแล้วเราไม่ใช้แล้วเราไม่ฟังแล้วแต่ในส่วนของโปรแกรมแนะนำว่าปรึกษาผู้รู้จะดีสุดนะฮะ ข้อต่อไป ไดซีถ้าจุข้อมูลแน่นมากจะมีผลต่อความช้าของคอมใช่ไหมครับถ้าใช่อยากทราบต่อว่าแล้วไดดีถ้าเราจุข้อมูลไว้เยอะๆจนเต็มจะมีผลทำให้เครื่องช้าไหมครับ ต้องแยกก่อน2กรณี การที่คอมพิวเตอร์ของเรามีไดหลายๆไดเนี่ยบางครั้งกรณีที่1ก็คือมันอาจจะเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวเดียวกันและมีการแบ่งห้องเหมือนแบบซอยห้องย่อยเป็นได C ได D อันนี้คือแบบที่1กับแบบที่2เนี่ยอีกแบบหนึ่งก็คือ <coughs> ได C ฮาร์ดดิสก์ก้อนหนึ่งได D ฮาร์ดดิสก์อีกก้อนหนึ่งเป็นฮาร์ดแวร์คนละชิ้นเลยและตั้งเสียบอยู่ในเครื่อง ถ้าเป็นกรณีที่1เนี่ยที่มันเป็นก้อนเดียวแต่แบ่งห้องเอาเนี่ย ถ้าข้อมูลในได D เต็มหรือเยอะมันก็มีผลทำให้เครื่องช้าเหมือนกันเพราะยังไงมันคือ ตึกเดียวกันน่ะก้อนเดียวกันแต่ถ้ามันเป็นคนละก้อนหรือฮาร์ดดิสก์คนละลูกเนี่ยถ้าได D เต็มแต่ได C ซึ่งเป็นไดหลักในการบูตเครื่องเนี่ยข้อมูลยังว่างอยู่ก็ไม่ได้ทำให้เครื่องช้านะฮะมันต้องดูให้ดีนะข้อต่อไป หากต้องการลบ user เวลาเข้าเว็บประจำเช่น user A B C D พอเข้าไปบ่อยๆเพียงแค่พิมพ์คำว่า A ตัวเดียวมันก็จะโชว์ A B C D เต็มเลยหากตรงนี้จะทำยังไง ลักษณะแบบนี้นะครับการลบ user พวกนี้จริงๆแล้วมันเหมือนกับเป็นข้อมูลที่เก็บเอาไว้อยู่ภายในตัวโปรแกรมเบราว์เซอร์อย่างพวก Internet Explorer นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลบเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปเคลียร์ในส่วนของตัว Internet Explorer เองว่าเราจะไปเคลียร์ตรงไหนลบตรงไหนนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอันนี้พูดกว้างๆแล้วกันเนื่องจากว่าเราใช้เบราว์เซอร์ไม่เหมือนกันเวอร์ชันก็ไม่เหมือนกันให้ไปหาเมนู Tool แล้วมันจะมีคำสั่งให้เราเคลียร์ พวก History ซึ่งตรงนี้มันจะมีติ๊กถ้าเป็นเวอร์ชัน IE หลังๆเนี่ยมันจะมีให้เราติ๊กเลยว่าเราจะเคลียร์พวกฟอร์ม อะไรนะฟอร์มเพราะพวกนี้ถือเป็นข้อมูลในฟอร์มและทำไมมันถึงต้องมีแบบนี้เพื่อช่วยทำให้ เวลาเรา search ข้อมูลหรือพิมพ์ข้อมูลในเว็บไซต์อันเดิมๆเนี่ยแทนที่ต้องพิมพ์ยาวๆเนี่ยเครื่องมันก็พยายามจะช่วยเราแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าช่วยทำไมอ่ะเราไม่อยากให้มาบอก username ให้คนอื่นรู้เพราะฉะนั้นวิธีการลบก็ต้องเข้าไปในตัว Internet Explorer นะฮะไปเคลียร์ซะนะฮะ อีกคำถามหนึ่งไม่นานมานี้เวลาเปิดคอมแล้วเจอมอนิเตอร์จอมอนิเตอร์จะกระพริบอยู่ตลอดเวลาเลยครับต้องปิดปิดปิดเปิดเปิด <laughs> เกือบ10รอบไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรและจะแก้ไขยังไง โหถ้าอันนี้พี่มิ้งมันตอบยากนะ <laughs> อันนี้ ตั้งสมมติฐานละกันอันดับแรกเช็คสายเสียบจอกับคอมพิวเตอร์ว่าเสียบแน่นหรือเปล่าเพราะบางทีการเสียบไม่แน่นมันก็อาจจะมีผลทำให้มันเปิดแล้วมันกระพริบ กับถ้าเกิดเสียบแน่นแล้ว ลองเอาจอตัวเดียวเนี้ยตัวเดียวกันเนี้ยไปเสียบกับเครื่องอื่นถ้ามีนะฮะหรือเอาเครื่องจออื่นมาเสียบดูแล้วมันมีปัญหาเดียวกันไหมเพราะส่วนใหญ่ถ้าจอมันกระพริบกระพริบก็แสดงว่าตอนนี้ตัวหลอดภาพของจอภาพเนี่ยมันน่าจะเริ่มมีปัญหาอาจจะเสียแล้วก็ได้นะก็ต้องถามว่าน้องเขาใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มานานแค่ไหนนะฮะ คำถามถัดไปเสียงพัดลมในตัวเครื่องมันวิ่งอยู่ค่อนข้างบ่อยเดี๋ยวเงียบอีกสักพักก็ดังอีกอ๋อ <coughs> อันนี้ปกติฮะยิ่งถ้าเราตั้งคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องร้อนๆที่ไม่ได้ติดแอร์เนี่ยบางทีพัดลมจะทำงานหนักแล้วมันก็จะได้ยินเสียงดังแก๊ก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 อะไรเงี้ยแล้วก็หยุดไปถ้าเครื่องมันเริ่มเย็นอะไรเงี้ยอันนี้เรื่องปกติฮะแต่ถ้า มันดังจนแบบผิดวิสัยที่มันควรจะดังเช่นดังประหลาดมากเนี่ยอาจจะต้องลองเช็คว่าฝุ่นไปติดหรือมีอะไรไปติดที่พัดลมหรือเปล่านะฮะเข้าใจว่าอย่างนั้น ข้อถัดไปเว็บ Google เมื่อก่อนเคยใช้ได้ครับแต่เมื่อไม่กี่วันนี้ระบบประมาณว่าไม่สามารถ search หาได้อาจมีไวรัสหรือใครแฮ็กเข้ามาเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง ลองสแกนไวรัสนะฮะส่วนใหญ่อาการแบบนี้เป็นไวรัสชัวร์นะฮะ คำถามสุดท้าย แค่อ่านคำถามก็เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> คอมผมสเปคดังนี้ครับ V 2002 Service Pack 3 Intel Pentium 4 CPU 2.8 GHz 2.79 GHz อะไร504 MB of RAM or RAM อยากทราบว่าผมสามารถอัพเปลี่ยนเป็น Windows อื่นได้ไหมครับ หรือว่าเพิ่มเนื้อที่ฮาร์ดดิสก์หรือ RAM คุ้มกว่าไหมครับ หรือว่าซื้อใหม่ดี โอ้เป็น Pentium 4 นี่ถือว่านานมาก <laughs> นานมากสำหรับยุคนี้นะจริงๆแล้ว ถ้าในยุคนี้ Pentium 4 ก็คงจะลงได้แต่ Windows รุ่นเก่าๆนะฮะ ถ้าอยากจะได้ตัว Windows ใหม่ๆเนี่ยแนะนำว่าคงจะต้องซื้อเครื่องใหม่ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้การซื้อเครื่องใหม่ก็ไม่แพงนะ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสทองของคนซื้อ เนื่องจากว่า ตลาดของพวกโน้ตบุ๊ก PC อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันขายไม่ค่อยดี <laughs> ขายไม่ค่อยดี เพราะว่าคนหลายๆคนเนี่ย หันไปซื้อพวกอะไรนะแท็บเล็ต สมาร์ทโฟนกันเยอะ เยอะมากเยอะมาก ก็เลยทำให้ตลาดตรงนี้เติบโตได้ช้า ก็เลยทำให้ผู้ผลิตหรือผู้ขายหลายๆรายเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มที่จะพยายามลดกระหน่ำ <laughs> ลดสะบั้นหันแหลกนะต้องใช้คำว่าอย่างนี้ เพื่อที่จะกระตุ้นยอดขาย เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปลองเดินดูฮะราคาไม่แพงมากนะราคาไม่แพงมากเดินดูได้ อ่ะอันนี้จบคำถามของน้องธนากรนะฮะซึ่งยาวมากเกือบจบรายการนะมาดูคำถามของน้องท่านอื่นบ้างคำถามนี้ก็น่าสนใจนะฮะ น้องคนนี้ บอกชื่อไหมไม่ได้บอกเป็นคำถามจากอีเมลนะฮะน้องก็ถามมาว่า NFC ใช้งานอย่างไรสวัสดีค่ะต้องการทราบ แล้วก็สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ NFC นะคะว่าสติกเกอร์ NFC หาซื้อจะได้จากไหนแล้วสติกเกอร์ของ Sony ใช้ร่วมกับเครื่อง Samsung ได้ไหมคะ เอ๊ะยังไง <laughs> เดี๋ยวต้องอธิบายก่อน NFC เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีมาตรฐานกลางในการที่จะส่งข้อมูล ระหว่างเครื่องนะโดยที่จะต้องทำผ่านในส่วนของตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมากับเครื่องอะนะมาพร้อมเครื่อง ถ้าเราจะไปซื้อสติกเกอร์มาติดเองไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นพี่มิ้งไม่เคยเห็นและก็เข้าใจว่ามันน่าจะไม่ได้มีขายอะไรกันขนาดนั้นเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปเดินหา <laughs> ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมี นะไม่น่าจะมีนะอ่ะ คำถามไปพอสมควรแล้วนะเหลือเวลากี่นาทีเนี่ย ดูนาฬิกาโอ้5 นาทีโอเคยังได้อีกสักคำถามหนึ่งนะคำถามนี้น่าสนใจเหมือนกันเขาบอกว่า ลำโพงต่อกับทีวีคือจะเอาเสียงที่ลำโพงคอมให้เสียบที่ทีวีแล้วเสียงออกครับลองเสียบแล้วเสียงมันไม่ออกเลยเสียงผิดหรือเสียบผิดกันแน่และทีวีต้องไป set up อะไรหรือเปล่าลองก็ไม่ออกแล้วนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นทีวีรุ่นเก่าเนี่ยมันก็คงจะต้องไปซื้อสายมาเสียบจากช่องเขาเรียกว่าช่องเหมือนกับช่องที่มันเอาไว้เวลาเราเสียบหูฟังฮะแล้วก็ไปต่อด้านหลังกับเครื่องเสียงอันเนี้ยได้นะได้จะใช้อย่างนั้นได้ กับอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นทีวีรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีสาย HDMI ใช้สาย HDMI เสียงเดียวเนี่ยมันจะต่อออกเครื่องเสียงได้เลยนะทันทีเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลองเช็คนิดนึงเพราะว่ารูปที่น้องส่งเข้ามาให้เนี่ย ดูไม่ค่อยชัดภาพมันเบลอเบลอ <laughs> ภาพมันเบลอเบลอดูไม่ค่อยออกนะฮะแต่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นทีวีรุ่นเก่าถ้าทีวีรุ่นเก่าเนี่ย ก็คงจะได้ระดับหนึ่งนะซึ่งเท่าที่พี่มิงเข้าใจหรือว่าเท่าที่ทราบเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะสามารถเสียบปุ๊บแล้วฟังเลยนะไม่ต้องไป set up อะไรที่ตัวทีวีอีกนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่คนถามเข้ามานะฮะซึ่งก็จริงๆแล้วมันก็ยังมีคำถามอีกเยอะนะแต่พี่มิงก็พยายามจะเลือกให้ดูว่าเอ๊ะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะน่าสนใจบ้างนะ โอเคอ่ะประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับตัว Computer Today นะฮะฉบับล่าสุดตอนนี้วางแผงแล้วนะครับเป็นฉบับที่มีชื่อว่า100เทคนิคในการดูดคลิปที่ดีที่สุดนะที่ดีที่สุดซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะครอบคลุมทั้งในส่วนของคอมพิวเตอร์ธรรมดาโน้ตบุ๊กธรรมดาแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนก็สามารถทำได้นะฮะมีทั้งหมด100เทคนิคเนี่ยคุ้มมากๆเล่มนี้ลองไปหาดูนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบในส่วนของสติ๊กเกอร์ใน Facebook นะฮะสติ๊กเกอร์ไม่ได้มีแค่ใน LINE นะ Facebook ก็มีเนี่ยและอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าเราจะไปแฮ็กพวกสติ๊กเกอร์ของ Facebook จากต่างประเทศเขาทำยังไง ก็สามารถที่จะแฮ็กได้นะฮะและอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องของการสร้างอินโฟกราฟิกนะฮะหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไงทำกันแบบไหนทำกันง่ายๆเนี่ย พี่มิ้งมีแล้วก็นายเกาเหลาเนี่ยเขามีเทคนิคแบบง่ายๆมาแนะนำนะก็ลองไปหาดูได้ตามแผงหนังสือทั่วประเทศนะครับส่วนใครที่ชอบอ่านบนแท็บเล็ตนะครับก็มีขายแล้วนะครับในส่วนของเวอร์ชันทั้งตัว True Online Book to Book Online แล้วก็ AIS หรือจะเป็น Ookbee นะเร็วๆนี้จะมีขายบน DTAC ด้วยนะจะมีขายบน DTAC ด้วยนะครับอ่ะตอนนี้เวลาหมดลงแล้วใช่ไหมฮะไว้พบกับพี่มิ้งใหม่วันพุธหน้านะครับสวัสดีครับ
คลิกเดียวรู้เรื่องคอม รายการ Computertoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทุกวันพุธ 19:30 น.ถึง 20 น.โดยทีมงาน AR Information and Publication อย่าลืมคลิกใจให้มาตรงกัน ที่วิทยุราชมงคล FM 89.5 MHz
Cyber.